ครับมื้อนี้เดี๋ยวเฮาสิไป ตึกแหอยู่สาว่าเอาปลาว่า ใส่แรงกัน ตอนนี้กำลังขี่รถไปอยู่ ไปยักเข้างัวพร้อม มันให้ยักจักสองโตมันจักโตหันแค่ก็สิบ่ยัก <laughs> เดี๋ยวค่อยติดตามครับเดี๋ยวไปฮอดสาฮอดหม่องกันเป็นจังได นี่ครับมาฮอดสถานที่แล้ว จักสิบ่อนสาใดสานี่บ่เนี่ย
ว่านะ พยายามเบิ่งกัน กันว่านเช้านี่มันยากยากแหล้ว
เช้าแล้วนั่นปลาทับทิมมีเด้นะ นั่นแดงๆปลาทับทิม
นั่นน่ะ
แต่ว่าบ่ทันตัวใหญ่
อืม
เอาให้มันได้หลายๆเด้อไปสู้กันกิน
<laughs>
เอาให้มันอิ่ม
แหแหหยังล่ะนั่นก็เป็นของอญงอยางซั่น ว่านแล้วว่าท่านปลดบ่
ที่เพิ่งเอาพื้นนั่นลง
โอ้
ผู้ใดได้ค่าแรงหลายก็มูปู
ซ้ำกัน
นี่บอก
แหหกเส้นนี่กันนี่บ่
เปล่านี่บอก
ทำกันเบิด
โอ้
เฮ็ดหน่อยก็มูก็ได้ซ้ำกัน
มันมันว่าน
โอเคครับ
หนองใดนี่ตัวนี้
เดี๋ยวจะเบิ่งกัน
นี่พ่อในแห่นี่มันว่านหนองใด
เดี๋ยวมาเบิ่งครับอันนี้มันเป็นคล้ายๆ เกษตรผสมผสานนะครับว่าเมื่อวานกินซื้อดอกคนบอกว่าวานกิน พอดีง่วเป็นโรค โรคอิหยังสกินสกินนั่นนะ ที่เป็นตุ่มตามตัวครับไม่ตาย วันหัวอาหารแหละ
บ่บ่ตัวนี้บ่มีหยัง เจ้าบางหันนี่เป็นหากน้อยเดียว นี่มุมนี่มองมุม
หากไม่ออกมาหน่อยหนึ่ง
ถ้าเจ้า บ่มั่นใจก็ไปมุมบุญสุดๆเลย ตอนนั้นบ่ต้องบ้านอาหาร
วานหลอกกัน
แค่เฮาไล่มันซื่อๆ
แหห้างอยู่ดอก ตัวน้อยๆว่าถือกแน่นอน ครึมครึมบรรยากาศครึมครึม ฟ้าครึมฝน <laughs> อาหารเม็ดใหญ่ตัวนี้
ปลาใหญ่เนาะ
อันเป็นอาหารรุ่นปลาใหญ่เลยเด้นี่ เม็ดใหญ่แห้ง
ต้องจับ
เดี๋ยวครับนี่กำลังยินอาหารตึก
เอาบ่เอาเลยเนาะ
มันสิได้ลอยได้ลายปานใด
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยกำลังมาปลาใหญ่กำลังมา ดีกทางไป
เรากินได้หนึ่ง
เอ
โอ้ย้แหบ่ออก
ย แหบ่ออกปานใดแต่ก็ได้อยู่จักหน่อย <laughs> มันมัน
ออกอยู่
อันออกอยู่มันออกบ่บ่สุด
มันติดกิ่งใหม่ปูบอกด้วย
เนี่ยถ้าออกแตก
แต่มันฮอดพุ่นเด้ฮอดพุ่นเด้
ลึกอยู่เด้อบอล ลึกอยู่เด้ ไม่ใช่วันเอาลงลึกอยู่เด้
ฮะบ่มีเสือกเสือกบ่
แม่นบ่
ตาตาเอาลง
ได้บอกว่าบ่มี
มีมีเหอะอยู่
โอ้ยตาย
ช่างมันเอาออก
ต่ำหมดละ
ตึกๆบ่
มันแม่นบ่รู้
ไปเพื่อนก็ก้อยได้
ปลาผู้บ่าผู้บ่าอยู่ปานนี้
หนูบ่รู้ว่าปลาอีหยัง
บ่ต่ำเป็นไปเป็นไปบ่ได้นะ
เดี๋ยวเบิ่งครับเบิ่งใกล้ๆ
บ่บ่นี่นะบ่ฮู้กันต้องถามเพิ่นเพิ่นเอาเลแล้วรู้
เป็นไปบ่ได้ ตามนี้ ภาวะบ่ต่ำ
บ่ติดบ่ เอาพ่อใหญ่เอาเลบ้านบ่ติดก็มีเด้อปู
บ่
อืมบ่เนี่ยบ่ติดก็มี
นี่เด้ตึกๆอยู่หนึ่งตัว <laughs>
บ่ตำเลยบ่
โอ้ยตะเพียนหนึ่งตัว
เซียนม้าบันนี่บ่ตำเลยบ่
ปลาตะเพียนบ่จำ
โอ้ตะเพียนอย่างเดียว <laughs> ล้วนๆโอ้โอ้อย่างเลยนะ
ตำ
สวายบ่
ลุดลุดลุด
โอ้สวาย
เอาเด้อ
โอ้ นี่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 เมื่อวานเพิ่นเอาแบบนี้ละ
สวาย
สบาย
ขึ้นเขาเอิ้นอิหยัง
สบาย
เออข้อยบ่รู้เนาะ
ตาตั้มๆนี่บ่
อืม โอ้เซียน
จูไปว่านเจนั่นจูเอาหัวหันไปว่าน
แกแกขาเพิ่นเนาะ
เออหัวหันไปว่านสิครับ
เออ
ปลาอย่างไรนี่ปลาปลายี่สกบ่ปลาหยัง
เออ
เอาเอาไปยินเสียงปลดไหม
นี่ปลานวลจันทร์
พูดเอาใส่กระสอบเลย
พุ่นมันมาล่ะ
เอาใส่กระสอบเอาใส่กระสอบ
อืม ใส่กระสอบครับ
แม่นจ้ะเอาใส่กระสอบ
ตายอย่างว่านี่
ปลานี้
สอย
บ่เป็นตะกินกับปล่อยขึ้น
ปลาซิโม
อืม
ฮะ
เอาอยู่บ่
เอาเข้าไป
สักซิโมเงิน
ปลาอย่างนี้แดงๆนี่
ว่ายี่ซบ
ยี่สก
เอาอยู่
เอาบ่
จ้างนี่เอาบ่
กลางลายอยู่
บ่ก็ถิ่ม
อาหารกับปล่อย
ลง
เอาบ่เอาก็ปล่อยกับคือ
เอาพญาเสียงจัดการ
บ่กับปล่อยให้มันใหญ่ซะ
จับตัวมันด้วยล่ะ นี่
แต่ว่าสวายนี่ได้อยู่ขนาดนี้
มีไข่พร้อมด้วยค่ะ
แม่นบ่
แม่น
แสดงว่ารุ่นนี้มีไข่แล้ว
แซ่บเมื่อวานอ้อมได้กินอยู่
ไปมกนี่แหละ
เขา บอกเขาต้มอ้อมไปตักกินของเขาสองพวงบักใหญ่พุ่นน่ะ
โอ้
ไม่ใช่นี่ตัวโอ้โห
นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง แหอีกปากหนึ่ง บ้านละบ่โจ โอ้บึบบับบึบบับอีกสาหน่วยหนึ่งครับ
มาแล้วนะเนาะ
บึบบับบึบบับก็สาหน่วยนี่บ่มาหัน มัน สาหน่วยนี่มันมุนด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 ุนมาได้ โอ้ยบ่กลางปานใดเลย
บ่มีเสียกอะเสีย
โอ้ยเสือกบ่เดี๋ยวนี้
บ่
โอ้ยก็บ่หาเสือกมัด
ฮะ
ต้องจับไว้ตัวนี้บ่มีเสือก
อู้ตึกๆเลย
แม่นบ่ ตึกตึกอยู่บ่
ตึกๆอยู่หั่น
บ่มีเสือกแม่นพอ
พุ่นน่ะเดี๋ยวเบิ่งเด้อ
แม่นบ่ โอ้
น่ะ
ได้บ่
คือบ่เอาเสือกมัด
เสือกบ่มี
โอ้ย
อาจารย์ก็ใส่พุ่นแหล้ว
เสือกแม่นเดียว
เจ้าต้องลงน้ำเด้อบ่นี่ถ้าเจ้ามันบ่มีเสือก
มันมีเสือกกันสิออกไว้ติ
บ่ลง
กองมาเอา
กองมาเอาแล้ว
กล้องเอาบ่
โอ้ยแหขาดบักแงพุ่นน่ะ
ใช่
พูด ลูกแค้นตัวนี้
นี่แห่เซียนเราเด้อ
บ่เป็นหยังให้มันติดเผาอย่างเดียว
โอ้แหนถอยแล้ว
แหนขาดแล้วบ่แหนนี่ แหนประจำสา
โอ้ยแห่เพิ่น บักคัก
เอาเบิ่งว่าดิ
ติดบ่บุนี่
มีเหือบ่
บ่ติดบ่
โอ้มีหอยหอยต่อหลายหลายหลายสั่นหลายบ้องเลยตัวนี้
โอ้ยหูขวกหูขวกเลยแห
บ้าเมื่อวานเพิ่นยังเอาหลาย
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
ตามเลื่อนปะ
เมื่อวานก็ติดอยู่เลย
ตึกกินแน่
เด็ดตะเพียนปะหนึ่งตัว
เด้หนึ่งตัวแล้ว
ถึงได้ปู
ว่าตะเพียน
ค่ะ
สองตัวแล้ว
ตะเพียนเล็ก สองตัว
สามตัวแล้ว
สามตัวไม่ต้องปลาตะเพียนตัวนี้
สี่ตัวโอ้ย
ตะเพียนล้วนๆ
ได้บ่
โอ้ย
ตะเพียนล้วนๆ
โอ้
โอ้ย
หลายอยู่
ตะเพียนล้วนๆสามตัวนี้ไม่แต่ตะเพียนอย่างเดียว <laughs> ตะเพียน
นี่
หาออกตัวฝนมาแล้ว ฝนมาอีกแล้ว
จะได้บ่ล่ะพี่เนี่ย
มีแต่ตะเพียนนะหนู เอาไปไว้แพร่เหยียบไปเถหนึ่งไอ้ตัวแถวเนี่ย อันเอาก้อยบ่หมด
เอาตะเพียนบ่เนาะเนาะ
แต่ตะเพียน
หานี่คือวัว
สานี่คือกลัว
คุณอา
สานี่ยังตัวใหญ่สานี่มันแต่ตะเพียน
โอ้อยากได้บ่งัว
สานี่ก็เย้สวายสานี่
คอกมันปิดบ่ได้บ่มันมีประตูคอกกันบ่
แล้วตะเพียน
คอกไหน
มันเฮ็ดบ่ได้หรอกแนวนั้น
เดี๋ยวเก็บปลากันครับ
ภูมิใจหลาย
ตะเพียนมันหล่นๆเลย
หาทำไมกิน
มันสิวานแล้วขวมบ่บ่ขวมดอกผมว่า
ใหม่แล้ว
ขวมบ่เอา วิดบ่ วิดไหมนี่วะ
บ่รู้
บ่วิด <laughs>
บ่ผิดกะบ่เป็นหยัง
อุ้ยระวันเหแตกเว้ย
แตกแต่ว่า
เสียงตัวนี่
ไม่ก็
อุ้ยผู้ใหญ่โอเล่บ่ได้วานคือปูเด้ เรามักวานมุ้งนี่ผู้ใหญ่โอเล่เรามักวานมุ้งนี่
โอ้ยแต่นี่ก็ไป ไปหาลงป่าเรื่อยๆ
มุ้งนี่เวลาไปกินเรามักวานมุ้ง
มัน
เออ
มันจะเตือนมันจะเตือน
โอเล่อย่าฝ่าเฮียนมันเดี๋ยวมือมือเอื้อนนี่มึงอันคล้องไว้เฮือยเสียกไว้เดี๋ยวกูสิมาแท่งดังให้ดอกกับเล่า
ก้นขิงว่าพร้อมติ
งัวแง่ที่มันได้แล่นต่ำเด้อลอง
เออหัวใหญ่เต้
เดี๋ยวมาขึ้นครับ นี่ไงนี่เอ็นเดี๋ยวเบิ้งครับตอนปัญหาไม่ไผ่
อันนี้เพิ่นกินอยู่หัวน่ะ
มัน คาสอบอยู่อันนึงนี่แหละครับ
บ่หนูสิ
บ่ได้โทรมาเนาะแบบนี้นะ
แม่นเบิ่งทรงตาหวานๆ
อืม
แม่นบ่ปู่เออเห็นมันเบิ่งง่ายนะเพิ่นกินบ่กิน
คือปูหนูกินบ่
อู้หนูเราเกิดประการเด้
ได้ป่ะโจ แม่นแล้วอยู่งานใหม่เนาะ
บ่ได้บ่เราเราเราวานหลายโต
เดี๋ยวเบิ่งครับฝนตกมาเรื่อยๆ ได้ป่ะเนาะ
ติดนี่
มันคือบ่ต่ำ
รอบนี้ก็ติด
งาใหม่ติมันมันมันสิค้ำแหไว้ตินี่นี่นี่ไม้ไผ่อันนี้
คือบ่ได้ยินว่าต่ำบ่ตึกตักเสีย
ก็ถือแล้ว
อืม อยู่นอกแหบ่
ว่าบ่อนคักว่าบ่เยอะ
เนาะ
บ่ถึงเลยบ่
ตังไว้เสียงเดี๋ยว เอาไว้เสียง
เออเอาไปสื่อเตี้ยล่ะ
แต่ละเงิน
มันได้น้ำหมกโจ้ผลก็ฝากไว้น้ำมันนั่น
โจเค
อืมปลายังเลยนี่
ไปเสียงว่าฝากเงินไปก็มึง
โอ้
นะ
โอ้ปลาจีนก็มีตัวนี้
โอ้ป้านบ่ต่ำเมาไปเรื่อยๆเบ้ย
แต่ปลาจีน ปลาจีนน้อย
โจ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 
ปลาจีนน้อย
โจโจ
ก็ปลาตะเพียน
มาเอาเฮียพี่ก่อน
มันปลาจีนใหญ่เด้เนี่ยปลาจีนน้อย
ไปแล้วเอากระสอบมา
ปลาจีนเล็ก
บ้ากูแล้ว
สบายพร้อม
เอาไว้เงียงระวังเงียงปักขาด
สามจับ
เอาอยู่บ่ปลาจีน
โอ้ยไปหลับเลยแต่
ทำไมเอาคนนี้
ไม่วะ ครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปเบิ่งบ่อปลาดุกกับปลานิ่นตัวใหญ่ๆครับ ค่อยเบิ่งว่ามันสิได้บ่ เดี๋ยวค่อยติดตามครับ ใหญ่บ่อกัน
โอ้ยังเหลือตัวหนาว
บ่อปลาดุกครับกำลังวานเงียอยู่ รอมันกัน
ผู้วันมันบอก แม่น
แน่นอน
โจโจเข้าไปเบิ่งสาปนินในบ้านบ้านเลย
คุณบ่อันมงเฮ้อลายมันบ่ นี่ซาปลาดุกครับ ซาปลานิ่นก็อยู่มุมพูนนะฝากขึ้นไป เดี๋ยวเบิ่งซาปลานิ่นนำกันครับ บ่รู้ว่าสิไปเบิ่งซาได้กันเนี่ยแยกล่างไปบ่ได้ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเทละสาครับ หม่องในว่านก่อนจังมาเบิ่งหม่องนั้นว่าได้บ่ได้ครับ
ทานปลาอยู่นี่
นี่เอาปลาไปก้อย
นี่ตัวอยู่มุมนี่
โอ้ย ไก่ปลาบ่คือบินข้ามไปพุ่น โอ้ หมดปลามาเลยบัด ใส่สาหน่วยไหนโอ้หน่วยพุ่นตัวนี้ลมๆ ปลานิ่นใหญ่บ่ นี่ไงตัวเผาปิ้งย่างไหมเป็นแต่แซ่บไหม โอ้นี่ครับปลาดุกยทาพุ่นเด้ อาจจะบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งครับว่าจะมาเบิ่งปลานิ่นใหญ่นะ เพิ่นว่ามันอยู่สาหน่วยนี่หน่วยทั้งๆนี่
นี่ที่ที่เลย
เดี๋ยวค่อยติดตามกันครับ เมื่อกี้โตพ่อเลย
ที่บ้านช่วงไหน เมียลง
เดี๋ยวมาเบิ่งบ่อปลาใหญ่แหละครับพี่น้อง มันจังสิ ตื่นเต้นเราใจแน่ว่าปลาดุกอะ อยู่คุ้มเพิ่นเพิ่นกำลังจะวานอยู่ เอามาเบิ่งบ่อปลาใหญ่ ปลามันเห็นบ่ล่ะ ปัญหาคือปลามันจะเห็นไหมฝนมันตก กระถานมากันครับ อันนี้ฝนกำลังตก เดี๋ยวค่อยติดตามครับ โอ้เดี๋ยวฝนเอิญไปเบื้องกัน ปลาดุกครับปลาดุกที่เต็มแหนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเบื้องก่อน ตอนนี้กำลังแลนไปครับ จักสิไปเบื้องหม่องไหนแน่ เดี๋ยวค่อยติดตามครับเดี๋ยวไปเบื้องบ้านปลานิ่นก่อนเลยจะไปเบื้องไอ้ไม่ตอนนี้ปลาดุกว่านเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แลนกล้องอาจจะสั้นแน่ขอโทษขออภัยครับ เอิญมาเบื้องปลาดุก เทียถึงปลาดุกยักษ์ปลาดุกไงเห็นดอก โอ้ ฝนดีแฮะ ได้แล้วนะ
มาถ่ายมาถ่าย
โอ้ โอ้จระเม็ดตัวนี้ ของแท้ ให้ว่าปลาดุกจระเม็ดตัวอยู่นี่
จระเม็ดเป็นยังไงอีสาน
อ๋อพี่น้องจระเม็ด
เอาถึงหน่อยนะ
โอ้จระเม็ด ไม่ได้จระเม็ดล้วนๆปลาดุกจังไดล่ะนี่ คือมีแตะตุนนี่
ว้าย
สายพันธุ์ปลา ปิรันยาตัวนี้
มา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 ปลาดุกก็ได้เว้ยโอ้ยปลาหลาดเว้ย ได้ปลาดุกตัวนึง
แม่นบ่ดุกใหญ่เยอะตัวนึง
นี่แล้ว
นี่แล้วของแท้
เฮ้ยปลาคอหรือปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุก โอ้เดี๋ยวไว้ห้วยเลยบาดเลยปลาดุก
เฮ้ยปลาดุกเว้ย โดดโดดไว้มันใช่กระสอบน่าเจ้าสร้างไว้ตัวนี้ได้กินแท้เว้ย
โอ้
เอา
ของแท้ละบาดนี่
ที่จังสี่มันจังมันจังเป็นนะเอาไปกิน
แม่น
กินเลยปลาดุก
แล้วคือว่าบ่อปลาดุกมันแต่ปลาจระเม็ดไว้
เอากบนั่นสี่หาตัว
เอาแล้วบ่พอ
นั่นเด้ เอาไปแข่งกบมัน
จระเม็ดตัวนี้ว่ามันดุกโอ้บ่แม่นดุก
ห้อยห้อยห้อยเก่งเก่าเด้อนี่เด้อ
เข่งไงโอ้บ่เข่งไง เข่งไงก็มี ปิ้งไอ้แซะมันตัวๆได้เนี่ยเต็งไข่ได้นั่น ไข่เต็มท้องเลย
ห้อยห้อยห้อยกะ
จระเม็ดครับ
คุณนี่แล้วปลาลาบ
นี่แล้วปลาลาบของแท้ สายพันธุ์ปิรันยานี่
เอาหลายโอ้โห
เหยียบเลย ขอโทษขออภัยในการเหยียบครับ
พอแล้ว
ของอยู่ของกินพอแล้ว
พอแล้วกัน เออตามหลายตัวไป ถึงน้ำแต่ ถือละ
อู้
อ่านี่คือจะเปียกเลย
เรียบร้อยครับ
เห็ดปลาลาบนี่
โอ้เดี๋ยวเกินสอบพอดีครับพี่น้อง
เดี๋ยวตัวนึง มึงเอาไว้ให้มึง
ว่านั่นเหมือน
แค่ตัวนี้
ว่าเข่งนี่ปิ้งแซ่บ เข่งไงเลยเด้เนี่ย เข่งเทศวะ
อืม
แต่ว่าแม่เราบ่ทันได้ซื้อเด้แม่
ตัวละโลอยู่เลยเออ
โอ้ตัวละโล มันถึงสามขีดสองขีดวะ
โอ้ว่าแล้วเห็นจระเม็ดอยู่
นี่โอ้ปลานิ่น บ่มีดอกดุกมีแต่จระเม็ด
ยิ่งงามเลยตัวนี้
โอ้วานบ่อนั่นบ่
อืมพอแล้วแล้วพอละพอละ
โอ้บ่อนั่นก็มาแล้วครับเอาซ้ำนี่แหล้วครับมื้อนี้
โอ้จระเม็ดจักตัวสามสี่ตัว
รู้สึกว่ามันได้หลายแล้ว
โอ้หลายจะเม็ดหาหกตัว
ปลาดุกเลี้ยงโอ้ปลาเข็งคือแม่ใหญ่ดีเถอะ
ไงวะ กบเก่าครับพี่น้อง กบบ่ไปคน เดี๋ยวเมนูยังไม่นี่เฮาค่อยติดตามมันครับ
หาข้าวมันมาบวชก่อนเต็มหนึ่งอะไรเนี่ย
วันนี้ก็จะเอาแค่นี้แหละครับบ่เอาหลายดอกเอาซ้ำนี่แหละพออยู่พอกินพอแบ่งกันไป เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อ้าวปลาตัวไหนขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ย
เจ๊กล่อง
นอกน้ำบ่นั่นเอามันมาน่ะ
หนอกน่ะ อ๋อ จ้างไปเจอเจอสิปลาไป
ลงไปแล้ว
โอ้ ตายแล้ว
<laughs> โอเคครับอันนี้ฝนกำลังตกหนักเลย เดี๋ยวเราจะเข้าห้องกันแล้ว เดี๋ยว ติดตามตอนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน น้ำกันครับพี่น้องครับ ผมไปกันเปียกแล้วตอนนี้ฝนหยุดแล้วครับ กำลังกลับกัน บรรยากาศเย็นๆฝน
ฝนเล่นๆค่อยๆ
ลิ่นๆนี่ละ <laughs> เดี๋ยวจะไปล่าปลากินกันอยุพุ่นละล่าปลาก้อยปลาต้มปลากินอยุเถียงหมดแล้วครับ เดี๋ยวบรรยากาศการกินเดี๋ยวสิท้ายถ้ำการเฮ็ดการยังไงนะสิท้ายถ้ำไปเบิ่งครับ เดี๋ยวตอนนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ หน้าจอเบลอร์แล้วฝนท้าใช่แล้ว เอาละครับพี่น้องตอนนี้เริ่มท้ายถ้ำตอน คั่วปลา เดี๋ยวจะซับปลาได้ครับบัดนี้ ซ้ำนี่นะครับซับเดี๋ยวจังมาขั่นบักนาวขั่นมดแดงยังก็ว่ากัน ตอนนี้ ต้มน้ำมันจะต้มแล้ว นี่นะครับซากปลา ต้มหัวมันไว้แต่ซดน้ำ เดี๋ยวผมขออนุญาตซับปลากันครับ เดี๋ยวจังว่ากัน ซับแล้วๆเดี๋ยวท้ายรายละเอียดให้เบิ้งครับตอนปรุงตอนคั่ว
กระเทียมมีปะ
ซับปลาครับ เดี๋ยวเปิดไฟกัน อืมของแท้
แค่เกี่ยวฮะ
อืม เดี๋ยวเราขอซับเนื้อกันครับพี่น้อง ซับเนื้อมันแล้วมันละเอียดกับขากันแล้วมาขั่นบักนาวกัน
เอาไป
เราทำที่เปิ้ลบ่ได้เอามาหรอ
ไม่ได้
อันนี้คือสูตรภาคเหนือนะครับจะบ่ได้ใส่บักแฟนนะอันนี้เจียวกระเทียมใส่ครับ
มึงว่าจังได
เอายังไปแล้ว
ฝีมือวางว่ะ
อืม
ได้สองใน
ได้แล้ว
เดี๋ยวจังหวะการปรุงเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งที่หลังนะครับนี่สิเจียวกระเทียมใส่
เอาพี่ต้นไปทางพูดให้ปูอยากไปอยู่
กลาง
เพิ่นฟักใส่
เตาบ่ ผู้ที่ตายก่อน
อ่าปลานี่เพิ่นจะคั่นน้ำบักนาวแล้วก็เพิ่น
เบิร์ดแล้วยังวะ
เฮีย
แต่ของไปไม่เกี่ยว
ฟักใส่
ใดหนึ่ง
ใบฟักแพ้วแล้วครับ
แต่ของไปหนูใดหนึ่ง
ผมเดี๋ยวนี้อยู่ในบ่มี
มันสิมีต้มน้ำแล้วก็มีลาบน้ำ
เนี่ยเขายังบ่
อ๋อเราให้ใดหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งกัน
ว่าของลุงใหญ่มึงมาดอก
เดี๋ยวก็ติดตามครับสเต็ปต่อไปโอ้อันนี้
ผู้ใดให้ บ่บ่บ่
ต้มแล้วเด้อครับ
บ่ไอ้เนี่ยตัวบ่
เออกระเทียมเจียวใส่นิดหน่อยเพื่อความหอม
เดี๋ยวของ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยว
อันนี้สดเป็นน้ำรองคอเฉยๆเดี๋ยวลาบเข้า
ผมเสียยังผมกินอยู่เจ้าเดียวก็เราเดียว
รอครับ
เอาอย่างกู
รอติดตามตอนต่อไป
เรามาแบ่งให้ซื้อ
เยอะมาก
ของแสบตัวนี้โอ้ยหอมมวนๆเลย
แนวคน
เพิ่มพริกเพิ่มเกลือครับ
ไอ้ปู
เพื่อความนัวข้นไหม
ไอ้ปูทำเนี่ย คันแขวฮัก กินของเผ็ดเดี๋ยวอยู่บ่
กินได้
ได้หมด
มันเป็นแต่ไหนเว้ยมัน
ปัญหา
มันจะแสบ
แต่ว่าคอยจ้างแค่นี้คือสองพัน
บ่เกี่ยว มันบ่แม่นข้าวเหงือกแขว
คน
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
หักซื่อๆ
เด้เด้
คน คนบ่กิน
อืมมันขึ้นอยู่กับคนบ่กินเผ็ดซื่อๆ
เจ้าคนเดียวเมื่อกี้ล่ะไม่ได้กิน
ขายบ่
จังหวะนี้นั่งกินกันแล้วครับ
ถึงไฟแดงไฟแดงมากผัก
อ๋อนี่นี่เอามายอดมันสมๆไปไป
กูหนูบริการดีครับมื้อนี้บ่แจ็คเก็บผักว่าจะเป็นเชฟ
ประกอบ ของแท้ แต่บ่เห็น บ่มีครัวเลยมันนี่ของแท้คันอย่างเดียว
ผักผักคือหลังหรือว่าผมนั่น
เป็นไงเลยได้กินข้าวแล้วกินเหล้าบ่ได้ต่อเด้อ
นี่แม่เลยเห็นอย่างเดียวนี่กวนมันเดียว
บ่จาก
มันมากวนมันยังไงกระจ่องตาใช่ไหม
พาขับมอเตอร์ไซค์มา
โอ้ยเสียมีลีเยอะเนี่ยตัว
แต่ดี
ต้มกระแซ่บเว้ยต้มก็ยังแซ่บกว่านี้เนาะ
เสียบคือเสียบพวกพ่นแต่พ่มใช่ปะ
แซ่บโคตรแท้
พ่ม ของมันลากว่าจากของเนี่ย
หมอตุ่มอย่างไรเด้อ
คนสวยคือมากินน้ำเขา
ไอ้ต้มอ่ะ
คนสวยกินอะไร กินข้าวกับอะไร หืม
ดูสดนะ
เขาส่งให้เบิ้งเหรอ
ปิ้งปลาเข็ง
ไม่รู้ เขาส่งให้เบิ้งเหรอบอกเป็นตะกะปีกล้วย
เป็นหยัง
ต้มกล้วยน้องต้มกินเขา
โอ้ตอนเที่ยงเหรอ
อันนั้น
บ่ยากครับกล้วยทอดน่องกินข้าวเป็นน้ำจนน่องมัน
คนหูจักความของท่านเลย
ไปเบิ่งซองเป็นไงแล้วเป็นไข่นะ
นั่นบอกเขา
ไม่ใช่ไข่
เขาลง
เดี๋ยวไปซ้ำเนื้อครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันไหมครับแล้วมื้อนี้ทราบแล้วสวัสดีครับ
ไข่บ่บอกไข่อ่ะ